สมาคมนิยมสุข สมาคมนิยมสุข
สวัสดีครับ
รายงานตัวค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะเสียงกรี๊ดและปรบมือกันเกรียวกราวแบบนี้ท่านผู้ฟังทุกท่านและคุณผู้ชมทุกท่านกำลังอยู่ที่นี่ Love OK Click นะคะในช่วงของรายการสมาคมนิยมศุกร์นะคะมาเจอกันในทุกๆวันศุกร์เลยทีเดียวนะคะในช่วงบ่ายๆกันแบบนี้ค่ะแดดร่มลมตกเพราะว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะคะก็เลยมีเรื่องราวดีๆมาฝากเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาชมไลฟ์แล้วเรียบร้อยรีบๆเข้ามากันแบบเร่งด่วนกันเลยค่ะเพราะว่าวันนี้มีเรื่องพิเศษโดยเฉพาะอย่างยิ่งเปิดเทอมแล้วนี่วันนี้เราเชิญผู้เชี่ยวชาญมาให้ข้อมูลความรู้ที่ข้องเกี่ยวกันกับการศึกษาแบบชัดเจนมากๆวายย่อก่อนกันละกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะต้อนรับแขกรับเชิญพิเศษด้วยเสียงปรบมือ โว้เย่เย่มีความสุขเหลือเกินนะคะ มากันแล้วเรียบร้อยค่ะขออนุญาตให้ ได้แนะนำตัวกันสักนิดหนึ่งเริ่มจากนะคะท่านที่อยู่ใกล้พี่จุ้งที่สุดเลยค่ะ
ครับ สวัสดีอีกครั้งครับ ดีใจครับตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ
หัวใจเต้นแรงจะต้องตรวจชีพจรแล้วมั้ง
<laughs> ครับผม ตื่นเต้นนิดหน่อย ครับผม
ค่ะ
ดีใจครับขอบคุณมากที่เชิญมาในรายการในวันนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ผมชื่อเล่นชื่อเล็กนะครับชื่อจริงชื่อพรชัยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาคุยกันครับเรื่องการศึกษารูปแบบใหม่ๆนะครับ
ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะนะคะเดี๋ยวก่อนขออนุญาตเนื่องด้วยว่าจุ้งคุ้นเคยกับการที่จะใช้สรรพนามเรียกว่าโค้ชเล็กได้ไหมคะ
ครับ ครับผมยินดีครับยินดีเชิญ
ได้เลยค่ะเอ๊ะและที่มาที่ไปของเรื่องนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันตอนต่อไปนะคะอีกหนึ่งท่านค่ะเป็นหนุ่มที่นั่งฝั่งซ้ายมือสุดของจุ้งเลย
นะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อเล่นชื่อหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ประสิทธิ์ปัญญานุสิทธิ์ก็เป็นทีมงานของพี่เล็กครับเป็นหนึ่งในนักพัฒนา ครับผม
สุดยอดได้ยินคำนี้รู้สึกขนลุกนะการศึกษามีการพัฒนาแน่นอนค่ะการศึกษาไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะเพราะฉะนั้นทางด้านโค้ชเล็กแล้วก็คุณหนึ่งวันนี้จะมาไขคำตอบข้อมูลต่างๆเพราะฉะนั้นส่งสติกเกอร์ส่งกำลังใจกันมาก่อนเลยกันแล้วกันนะคะ ต้องมีเสียงแบบนี้ด้วยว้าวเองเดี๋ยวจะไม่ดังนะคะเอาล่ะ7คำถามค่ะอาจจะมีแยกแยะกว่านี้อีกประมาณ 30-40 คำถามนะคะในช่วงระยะเวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงกันนะคะทีนี้หลังจากที่เราได้ทักทายแขกรับเชิญทั้งสองท่านแล้วนะคะเอาละจุ้งกำลังจะบอกว่าความจริงแล้วเนี่ย สถาบันการศึกษาสำคัญกับเด็กๆนักเรียนเสมอแต่ก็มีอยู่อีกหนึ่งที่หนึ่งจุดที่จะเป็นจุดศูนย์รวมของน้องๆนักเรียนด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นแผนกประถมหรือว่าแผนกมัธยมนั่นก็คือ เรียกได้ว่า โรงเรียนกวดวิชาหรือสถาบันการสอนพิเศษหรืออะไรต่างๆเหล่านี้วันนี้มาขยายความกับสถาบัน UDefy เอาชื่อก่อนเลยค่ะโค้ชคะ
ครับผม
มาจากไหนคะทำไมต้อง
ครับ
UDefy หมายจุงกดเนาะ
ครับ
ABC ค่ะยังสะกดอยู่นะ <laughs> ที่มาที่ไปนิดนึงค่ะ
ครับครับผมก็คำว่า define นะมาจากคำว่านิยามหรือว่า
ค่ะ
การกำหนดนะครับ you ก็แปลตามตัวว่าคุณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าฮะ
แปลตามตัวได้ความหมายที่ดีแล้วก็ชัดเจนนะครับคุณคือผู้กำหนดอนาคตของคุณเองนะครับ
ค่ะ โอ้โหขออนุญาตจดนะคะคุณคือผู้กำหนดอนาคตของคุณต้องชี้นิ้วด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ
คุณเอง
นี่คือเป็นที่มาที่ไปของสถาบันดังกล่าวนะคะเอาล่ะทีนี้รูปแบบกิจกรรมค่ะของสถาบันมีอะไรบ้างคะ
ครับผม ครับ ตอนนี้รูปแบบของเรานะครับจะมีเป็น มี3หมวดนะครับแต่ว่าก่อนจะเข้าเรื่องรูปแบบนี้
ค่ะ
โดยสถาบัน UDefy เนี่ยเป็นสถาบันเรื่องเทคโนโลยีและนวัตกรรมและภาษานะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อ๋อ
ในรูปแบบของงานหมวดบริการเนี่ยก็จะมีวิชาการนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
มีวิทย์คณิตนะครับส่วนภาษาก็มีจีนอังกฤษนะครับ
โอ้
ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของเรียกว่าวิทยาการคำนวณนะครับซึ่งจะเริ่มสอนในระดับประถมและมัธยม
ค่ะ อือฮึ
ก็จะเป็นเรื่องการเขียนโค้ดพวก Python IoT นะครับ
สำคัญ สำคัญจริงๆเพราะโค้ชบอกว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของ สถาบันกวดวิชาแน่นอนนะคะคณิตศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษมัธยมก็จะมีแบบชีวฟิสิกส์เคมีอะไรก็ว่ากันไปแต่โค้ชกำลังพูดถึงสิ่งที่เข้ามาในชีวิตประจำวันของเด็กคือเรื่องราวของเทคโนโลยีที่เกิดขึ้น
ใช่ครับ
ค่ะโอ้โหยอดเยี่ยมมากๆเลยเดี๋ยวนี้ก็คือการให้บริการแล้วก็รูปแบบการเรียนการสอนนะคะแล้วมีพิกัดตั้งอยู่ที่ไหนยังไงบ้างคะโค้ชคะ
ครับผมตอนนี้ออฟฟิศเราอยู่หน้าโรงเรียนมงฟอร์ตมัธยมนะครับอยู่ตรงทางเลี้ยวเข้าโรงเรียนมงฟอร์ตแล้วตึกสีเหลืองๆนะครับจะมีป้ายกวดวิชาติดอยู่นะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ เอาละเพราะฉะนั้นที่
ครับผม
ลงจากถนนมหิดล ไปเลยค่ะเรียบร้อยนะคะคือทางที่จะ เลี้ยวเข้ามงฟอร์ตบางคนจะอาจจะมาทางไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเลี้ยวเข้าไปยังโรงเรียนมงฟอร์ตแผนกมัธยมนะจะมียิมเนเซียมอยู่นะคะแล้วก็จะมีแบบด้านข้างเห็นเด่นเป็นสง่าชัดเจน
ตรงกันข้าม ตึกสีเหลืองตั้งสวยงามเลยครับ
ตึกสีเหลืองเน้นย้ำตึกสีเหลืองเราคุณผู้ฟังค่ะปรบมือเอาวิทวีว้าวกันสักนิดนึงนะคะทีนี้เมื่อทราบพิกัดกันแล้วเรียบร้อยมีสองที่
สีเหลือง ครับผม
อีกหนึ่งพิกัดค่ะ
ครับเป็นออฟฟิศเดิมแล้วก็เป็นตอนนี้ที่เราใช้อยู่นะครับอยู่ในเชียงใหม่แลนด์ตรงข้ามกับชี้ช้างคอมพิวเตอร์เลยครับสังเกตง่ายๆเลยครับ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ เชียงใหม่แลนด์คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะโอ้โหในนั้นมีโอ้เยอะแยะมีขนมอร่อยมีผลไม้
หรอ
มี
ทางลัดนะครับ
มาม่าผัด <laughs> คุ้นเคยนะคะคุ้นเคยนะก็คือตรงข้ามกับสีช่างเลยค่ะอ้าวตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเปิดอะไรยังไงคะโค้ชคะ
ครับ ครับผมตอนนี้ใน งานของส่วนการสอนนะครับจะมี
ค่ะ
หลักๆถ้าเป็นสอนจะเป็นช่วงเย็นนะครับแต่ว่าเช้ากับบ่ายนี่ก็จะเป็นคอร์สสอนแบบตัวต่อตัวเช่นเป็นโทอีกอย่างเงี้ยนะครับ
อือหือ โอ้ไม่เฉพาะนักเรียนประถมไม่เฉพาะนักเรียนมัธยมคือโทอีกนี่คือระดับอุดมศึกษา
เรียน มัธยม ใช่ครับหรือว่าคนที่ต้องการปรับพื้นฐาน
ค่ะ ผู้ใหญ่ที่ต้องการปรับพื้นฐานจะไปต่างประเทศ
ต้องการเก็บคะแนนประมาณนี้ครับ
ว้าวนะคะนี่คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นซึ่งเอ๊ะไหนๆก็ไหนๆแล้วล่ะก็ย่อมจะต้องมีคำถามยอดฮิตแหละเกาหัวกันแกลกๆเลยนะคะแบบลูกบรรดาเพื่อนๆพี่จุ้งเยอะแยะหลายคนเธอพาลูกไปเรียนพิเศษไหมเธอไปตรงนั้นดีตรงนี้โน่นนี่นั่นทีนี้บางคนก็ยังมีอยู่ข้างบอกลูกเหนื่อยแล้วเสาร์อาทิตย์ให้ลูกพักเถอะนะคะแล้วเรียนพิเศษด้านเทคโนโลยีนี่แหละค่ะมีความจำเป็นกับลูกแค่ไหนคะดีจริงหรือว่ามันเป็นเพียงแค่แบบค่านิยมลูกเธอไปลูกฉันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมครับเดี๋ยวจะพูดเรื่อง core value หรือว่า
ค่ะ
ค่านิยมหลักหรือคุณค่าหลักของสถาบันนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราเนี่ยเน้นเรื่องการเรียนรู้และนำไปใช้ได้จริง
อ่าฮะ
2เนี่ยก็คือเน้นการเรียนรู้และ เรียนผ่านกิจกรรม
ค่ะ
งั้นเราที่เราเปิดสอนอยู่ตอนนี้ก็จะมีพวก การพื้นฐานพวกการคิดวิเคราะห์เรื่องจะเป็นเรื่องการเขียนโค้ดอย่างเงี้ยครับ
ว้าว ค่ะ
นั้นพวกเนี่ยเราจะให้ คืออาจจะเด็กอาจจะเอาไปใช้ได้เองในส่วนของฟาร์มของตัวเองหรือว่าในส่วนของตัวเองเล็กๆโดยที่เราจำเป็นต้องสอนพื้นฐานพวกวิทย์คณิตด้วยเพราะพวกนี้เป็นพื้นฐานการคิดโดย
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
basic ของอยู่แล้วแล้วก็
ค่ะ
ส่วนภาษาจีนภาษาอังกฤษอะอย่างที่เราบอกว่าเราเน้นการเรียนรู้และนำไปใช้ได้จริงเพราะฉะนั้นเราก็จะ
อือฮึอือฮึ
สอนพวกภาษาอย่างนี้ด้วยอย่างนี้นะครับ
อื มค่ะ
ก็จะมี เรียนนะครับแล้วก็เรียนรู้ผ่านการเล่นแล้วก็ได้ลงมือทำเพราะฉะนั้นทุกหมวดทุกวิชาก็จะอยู่ใน
ค่ะ
concept นี้เลยครับ
โอ้โฮเยี่ยมเลยค่ะ
ครับ
อันนี้คือแบบผนวกรวม ใครที่ชมไลฟ์กันอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเห็น เรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสถานที่เรียนต่างๆนะคะ คอร์สต่างๆที่มีเข้ามา เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจ ดังนั้นแล้วมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่แบบค่านิยมหรอกค่ะ นี่ถ้าเกิดว่าจุ้งมีลูกขึ้นมานะจุ้งก็จะแบบอาจจะให้ไปเรียนเสริมนู่นนี่นั่น เพราะบางครั้งบางทีอะค่ะ การเล่าเรียนในห้องเรียนอาจจะแบบไม่ได้ครอบคลุมหรือว่าขยายวงกว้าง และที่สำคัญก็คือการเรียนในห้องเรียนก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
การที่มากวดวิชามันจะแบบแตกต่างไปจากที่เคยนะ คือพี่จุ้งก็นึกถึงสมัยพี่จุ้งตอนเด็กเนาะ
นั่งเรียนนั่งเรียน
นั่งเรียนเสร็จไม่เข้าใจวิชานี้เดี๋ยวลองไปกวดวิชาดูซิก็บอกเอ๊ะมันไม่ใช่ละมั้งก็เหมือนก็หนังสือก็เหมือนกันหรืออะไรต่างๆรูปแบบการเรียนก็เหมือนกัน
ครับ ใช่
แต่ณปัจจุบันค่ะคือไม่กี่ปีที่ผ่านมาหลังจากที่จุ้งเป็นผู้ใหญ่แล้วเรียบร้อย <laughs> มีสถาบันกวดวิชาที่ขึ้นมาแบบฮ่าทำไมไม่มีแบบนี้ตอนที่สมัยที่ฉันเป็นเด็กล่ะอะไรอย่างเนี้ยคือมันมีแบบความแตกต่างเกิดขึ้นนะคะ
ต่าง อยากจะขอเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ
ได้ค่ะ
ตรงส่วนที่เป็นเรื่องของ การเรียนรู้ผ่านการลงมือทำเนี่ยครับ
ค่ะ
จะสร้างเรื่องทักษะการคิดแล้วก็การสร้างความคิดสร้างสรรค์ ครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ
ส่วนตรงนี้เรามีส่วนหนึ่งที่เรานำมาใช้นะครับก็คือเป็นเรื่องหมวก6ใบนะครับ
ค่ะ อะฮะ
นั้นหมวก6ใบเนี่ยจะให้อยู่ให้แนวคิดอยู่ประมาณ6สี6มิติ
อะฮะ
เดี๋ยวให้ลองให้น้องหนึ่งอธิบายเพิ่มหน่อยนะครับ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ
เรื่อง
หมวก6ใบ
เรื่องของหมวกหกใบอะครับก็
ค่ะ
อย่างเช่นสีขาวเนี่ยมันก็สื่อถึงข้อเท็จจริงนะครับ
อือฮึ ค่ะ
นะครับ สีแดงก็สื่อถึงอารมณ์ครับ
ค่ะ
ครับสีเหลืองก็คือถึงข้อควรระวัง
โอ้
ครับ
เวลาแบบมีเหมือนลักษณะป้ายเตือนจราจรเขาก็จะมีแบบพื้นเหลืองโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยค่ะความรู้ใหม่
ส่วน อ่าใช่ครับใช่ ส่วน สีดำเนี่ยก็คือเป็นหมายถึง
ค่ะ
จุด จุดแข็ง จุดแข็งว่าความคิดที่เรา แยกกระบวนการคิดเนี่ยว่ามันมีจุดแข็งอะไรยังไงครับ
อะฮะ โอ้โฮซึ่งแต่ละคนต่างกันไปอีกโอ้โฮเยี่ยมเลยค่ะ
ใช่ครับครับ ส่วนสีเขียวคือการที่เราคิดมาทั้งหมดเนี่ยสามารถเอาไปต่อยอด
ค่ะ อือฮึ
คือเป็นเชิงความคิดสร้างสรรค์นะครับเอาไปต่อยอดอะไรได้บ้างประมาณนั้นครับ
อืม ถ้าใครเห็นตอนนี้เบื้องหลังของเราคือสีแดงแต่เบื้องหลังจริงๆอะค่ะเขียวจ้ะตอนนี้
ครับ
<laughs> เรายังอยู่ในฉาก green screen ค่ะ
ส่วนสีสุดท้ายคือสีน้ำเงินครับเป็นเหมือนแบบว่าเป็นการตัดสินใจ
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นมีอำนาจการตัดสินใจ ที่จะ รวมทั้ง5สีเนี่ย
ค่ะ
เอามาตัดสินใจว่าที่สิ่งที่เราคิดนะครับ
อือฮึ
มันจะ ส่งผล
อย่างไร
อย่างไรใช่ครับ
ต่อในอนาคตก่อนทีนี้
เอาข้อมูลมาวิเคราะห์ครับผม
ในแต่ละคน สุดยอดค่ะแต่ละคนมีหมวกทั้ง6ใบไหมคะแล้วเราสามารถใช้หมวก6ใบในคราวเดียวไหม
ครับผมก็เดี๋ยวขออนุญาตตอบก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็คือหมวกหกใบเนี่ยเราจะมีจากพื้นฐานก่อนนะครับว่า
ค่ะ
เราจะไม่ต้องเก็บสีขาวก่อนซึ่งมันเป็น
อา
ข้อเท็จจริงนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งเวลาเราสื่อสารหรือเรากำลังจะพัฒนาเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมหรือว่าการแก้ปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยเรามีสีแดงปนเข้าไปสีแดงก็จะเป็นเรื่อง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อคติหรือว่าเรื่องแบบการเข้าข้างตัวเองอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น
อ๋อค่ะค่ะ
จะต้องแยกหมวกก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะเข้ามาขั้นตอนสุดท้ายที่เป็นสีเหลืองก็คือว่าการใช้ประโยชน์ได้เลยหรือสีเขียวว่าการจะไปต่อยอดพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องงาน R&D หรืองานวิจัยและพัฒนาพวกนี้ก็จะเติบโตในประเทศ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
สิงคโปร์หรือว่าอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับ
โอ้
เป็นหลักการที่เรามาใช้สอนในกวดวิชาของเราเนี่ย
ค่ะ กำลังนึกถึงเรื่องนั้นไปดีด้วยความที่ชื่นชอบดูการ์ตูนค่ะมีแอนิเมชันเรื่องหนึ่งที่มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งแล้วในหนึ่งคนนะคะเขาจะมีตัวขี้เกียจตัวเร่งเร้าตัวการ์ตูนแล้วก็ตัวแบบ <laughs> โศกเศร้าแล้วก็มีแบบตัวร้ายอะไรเงี้ยจำชื่อเรื่องไม่ได้ดิอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยของผู้ฟังค่ะ ต้องหาตอนนี้อ่ะ <laughs> มันเป็นแอนิเมชันที่รู้ว่าความจริงแล้วเนี่ยในตัวคนเราอะค่ะมันมีสภาวะอารมณ์ต่างๆข้างในเราเยอะแยะมันจะมีแบบตัวที่แบบศีลธรรมจรรยามันเป็นตัวที่แบบพื้นฐานความจริงซึ่งกำลังเข้ากันกับหมวก6ใบทฤษฎีนี้อย่างที่โค้ชว่าเลยนะคะ
เดี๋ยวช่วยกันหา อืม ใช่
สุดยอดมากๆเลยทีเดียวค่ะเอาละเพราะฉะนั้นเจ้าคำถามยอดฮิตที่บอกว่าเรียนพิเศษด้านเทคโนโลยีจำเป็นกับลูกแค่ไหนเพราะฉะนั้นณยุคนี้ศตวรรษที่21นะคะกับในขณะที่ หลานจุงอานะคะ 3-4 ขวบก็สามารถเล่นสมาร์ทโฟนแล้วอะสามารถแบบกดแบบวิดีโอคอลได้แล้วเนี่ยนะคะยายป้ายังแบบฮ่าคืออะไรมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับยุคปัจจุบันแล้วอะ สุดยอดนี่คือสถาบัน Udefined นะคะเอาละทีนี้มาถึงเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกแล้วนะคะทีนี้ในยุคที่การศึกษาเปลี่ยนโอ้2 ปีที่ผ่านมานั่งอยู่หน้าจอสิคะใช่ไหมคะแล้ว ยุคใหม่วิถีใหม่แบบนี้ค่ะสถาบัน Udefined มีการปรับตามยุคยังไงบ้างคะ
ครับตรงนี้จะมีขอเล่าเป็น2ส่วนนะครับครับผม
ได้ค่ะ
ส่วนแรกเนี่ยเมื่อก่อนเราจะเห็นเรื่องสถาบันที่เปิดติวหรือเปิดสอนเนี่ยก็จะเป็นแบบ
อือหือ
เรียนแล้วก็นั่งเรียนไปนะครับทีนี้เราก็มองเห็นว่าถ้าไม่ได้ให้เด็กเขาเรียกว่า
ค่ะ
play and learn เนาะเรียนรู้ผ่านการเล่นหรือกิจกรรมอย่างเงี้ยนั้นการสร้างการจดจำหรือว่าความ
ค่ะ ค่ะ
skill ที่จะถูกพัฒนาขึ้นเนี่ย
ค่ะ
จะไปได้ช้านะนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่า
อือหือ
core value ของเราเลยคือว่าเน้นการเรียน
อืม
เรียนผ่านกิจกรรม Play and Learn นะครับ 2ก็คือว่าเรียนรู้และสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ
ค่ะ ว้าว
ส่วน ที่2นะครับที่จะเพิ่มเติมก็คือเป็นเรื่องของว่าการใช้องค์ความรู้นะครับ
ค่ะ
และ keyword ตรงนี้คือ cognitive องค์ความรู้ก็จะกลับไปที่ข้อเมื่อกี้นะก็เป็นเรื่องของหมวก6ใบ
อื
นั้น
ม
ด้วยการบูรณาการหรือการ integrate อะไรพวกนี้จะต้องมองอย่างหลากหลายแล้วก็นำมาการวิเคราะห์ประมวลผลอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อะฮะ
นั่นเป็นการเหตุผลว่าการปรับตัวเรื่องการศึกษาเนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้องค์ความรู้หลายอย่างมากทั้งกีฬาทั้งสมองทั้งอารมณ์ทั้งการคิดอย่างเงี้ยทั้งการจัดการการ
อะฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
solution ก็ต้องถูกเอามาใช้ในพื้นฐานพวกนี้เพราะว่า สุดท้ายแล้วเราไปสอนในเรื่องการเขียนโค้ดหรือว่าพัฒนาอะไรพวกนี้มันก็จะต้องมีใช้องค์ความรู้เข้ามาประกอบ
ค่ะ อ
ในการพัฒนา
ื
เลยครับ
ม สักหน่อยเถอะปรบเองไม่ดังนะคะ
ครับ
นี่ มันคือการบูรณาการหลายสิ่งอย่างโค้ชบอกมาหนึ่งอย่างว่าจริงๆแล้วแบบแค่นั่งเรียนเฉยๆฟังครูบอกจดทำแบบฝึกกลับบ้านอ่านหนังสือนอนมันอาจจะได้ผลแหละนะจงก็เติบโตมาแบบนั้นแหละอุทท่องกันหุลับตับไม่อะไรกันหนังสือแต่ว่าการที่จะเรียนรู้ในเรื่องราวนั้นได้จริงในบทเรียนเดียวกันนะระยะเวลานี้นะต้องแบบพารากราฟนี้เธอต้องรู้เรื่องนี้นะถ้าเรียนในรูปแบบที่แบบเอามาทำกิจกรรมจำได้ง่ายกว่าใช้เวลาน้อยกว่าถูกไหมคะ
ถูกครับถูกครับสร้างการจดจำได้ด้วยครับ
นั่นไงนะคะ สร้างการจดจำได้ง่ายกว่า
ใช่ครับ
นั่นก็คือ play and learn ก็คือเล่นไปด้วยเด็กๆเรียนรู้ผ่านการเล่นผ่านการจัดประสบการณ์ผ่านการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5 นะคะตาดูหูฟังผิวสัมผัส
ลงมือทำ อืม
จมูกได้กลิ่นลิ้นได้ชิมรสได้รู้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็เรียนรู้ได้เร็วอะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือที่สถาบัน Udefined ได้ เรียกได้ว่าเป็นองค์ประกอบหลักๆที่จะคลอดเด็กออกมาหนึ่งคนในการที่แบบมาเรียนเนี่ยนะคะให้มีคุณสมบัติแบบนี้นี่เองและอย่างที่จงเรียกทำไมไม่เรียกครูเล็กทำไมไม่เรียกครูใหญ่ทำไมเรียกโค้ชมีที่มาที่ไปยังไงคะคำถามนอกเหนือค่ะคือ7คำถามหมดไปแล้วตั้งนานนะคะ
ครับ อ่า
ค่ะ
นี่ก็โชคดีครับมีน้องหนึ่งมาด้วยนะก็คือว่าตอนแรกที่เราเริ่มเข้ามาสู่กระบวนการสอนหรือว่าการศึกษาเนี่ยครับเราเริ่มจากการเป็นโค้ชฟุตบอลกันก่อน
ค่ะ ค่ะ ว้าว yes นะคะเมื่อวานนี้ชนะอินโดไปแล้วเรียบร้อยเข้าสู่รอบชิง
เรา <laughs> แจกหนังสือ ทีนี้ก็เอ๊ะพอเราเริ่มเข้ามาสอนเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยว่าที่เราปูพื้นฐานว่าเรียนรู้ผ่านการเล่นหรือว่า
ค่ะ
พวกเนี้ย เราเห็นจากกีฬาฟุตบอลนะครับเพราะฉะนั้น
อ่า
กีฬาเนี่ยสามารถส่งเสริมทั้งพัฒนาการเด็กด้วยอย่างเงี้ยเราก็ ทั้งไม่ใช่แค่เรื่องกีฬานะแต่หมายถึงว่าเรื่องอารมณ์เรื่องการเรียนอย่างเงี้ยครับจะเห็นได้ชัดว่าเด็กที่เล่นกีฬาเนี่ยก็จะ
ค่ะ ค่ะ
มีการควบคุมอารมณ์การเข้าใจกันเป็นทีมพวกเนี้ยได้ด้วยครับเราก็เลยเป็นชื่อเรียกที่ติดเรามาว่ามันโค้ชเล็กโค้ชเล็กอย่างเงี้ยครับ
อือฮึอือฮึ ค่ะ อ่าฮะ
บางทีก็อาจจะมีเรียกครูเล็กบ้างก็เข้าใจนะครับ
ด้วย
เนี่ย
คือครูเล็กก็แบบดูแลแหละนะคะทุกๆสิ่งอย่างเลย
ครับ
ทีเดียวแต่ว่าการที่โค้ชนะคะจะบอกกล่าวทางไหนแผนเป็นอย่างไรแล้วเด็กควรทำอย่างไรก็จะต้องรู้ว่าเด็กแต่ละคนนะคะมีศักยภาพแค่ไหนถึงจะสามารถดึงศักยภาพแต่ละคนออกมาซึ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันอีก
ใช่ครับใช่ครับเรา
เพราะว่าแบบในหนึ่งทีมอะทำไมต้องมีแบบกองหน้ากองหลังแบ็กซ้ายแบ็กขวากองหนุนปีกนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วการใช้ชีวิตประจำวันของเขาก็ด้วยเช่นกันไม่ว่าจะเป็นการเรียนหรืออะไรต่างๆเด็กแต่ละคนมีความสามารถต่างกันศักยภาพต่างกันนี่คือสถาบัน
ด้วย
Udefined ได้แบบดึงเอาส่วนดีๆเหล่านั้นมานะคะก้ามปูมีหลาน2คนนะจ๊ะก้ามปูคะทักทายแล้วเรียบร้อยขอบคุณมากสวัสดีพี่จุ้งและวิทยากรทั้งสองท่านจากสถาบัน Udefined ก้ามปูมี
ครับสวัสดีครับ
หลาน2คนเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะไปเรียนพิเศษบอกกล่าวทักทายบิลลี่จากโชคดี House Wedding Planner กันด้วยนะคะมาชมไลฟ์ที่พี่จุ้งไลฟ์ทุกครั้งกันเลยนะคะขอบคุณมากค่ะใครจะแต่งงานในช่วงนี้
ใช่ ครับ
<laughs> รีบจองกันก่อนนี่แบบจองกันแบบข้ามปีนะคะทักทายอมรกันด้วยนี่เป็นคุณครูที่อยู่ในจังหวัดนครปฐมและเป็นแฟนรายการของเรากันด้วยนะคะทักทายอมรไหว้สวยๆค่ะครูขา
ครับ อื ม
<laughs> นะคะนี่อยู่จังหวัดนครปฐมคนนี้ขอบคุณมากค่ะนี่ก็โค้ชเหมือนกันนะคะโค้ชปริมรัชภาไว้ยาวสวยๆนะคะมาส่งกำลังใจให้แก่กันและกันนะคะเอาละยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะอย่างที่บอกกล่าวกันไปค่ะแหมมาสมาคมนิยมศุกร์ทั้งทีโค้ชคะโปรโมชั่นด่วนค่ะโค้ชค่ะ
พี่ปิม ครับ โอเคครับก็ จะต่อเนื่องกับโปรโมชั่นเมื่อกี้นะ
จ้าโปรโมชั่น
ที่พี่จุงพูดเรื่องว่า
ค่ะ
ศักยภาพของเด็กหรือว่าความสามารถของเด็กแต่ละคนเนี่ยต่างกันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะมาเรียนกับเราเนี่ยเราจะมีเรื่องการ
ค่ะ อ่าฮะ
สแกนลายนิ้วมือให้เด็กก่อนว่า มีความถนัดหรือ พื้นฐานอะไรยังไงก่อนประมาณนี้นะครับก็จะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ลายมือนะครับเป็นสแกนลายนิ้วมือนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นผ่านพันธุกรรม
พี่จุ้งจะได้แต่งงานเมื่อไหร่คะโค้ช
<laughs> อันนั้นเป็นลายมือนะครับเป็นลายมือ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะไม่เกี่ยวนะ มันคือลวดลายของนิ้วมือซึ่งต้องบอกว่ามันแบบถูกฝังมาในแบบใน
ครับ ครับ
DNA เลยแต่ละคนไม่เหมือนกันอีก
ใช่ครับ ใช่ครับ
และทั้ง10นิ้วนี่มันคือความสามารถที่อยู่ข้างใน
แตกต่างกันหมด ใช่ครับนั่นก็จะมีสมัครเรียนตอนนี้ก็จะมีฟรีสแกนลายนิ้วมือนะครับแล้วก็สมัครเรียน2คอร์สก็ลดทันที2,000
ค่ะ ดี
บาทนะครับ
สมัครเรียน2คอร์ส 2,000 สมัครปุ๊บสแกนลายนิ้วมือปั๊บทันที ขยายความนิดนึงค่ะใครที่ติดตามรายการของจุ้งที่จัดร่วมกันกับดร.หนุ่ม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อติชาติเกตพันธ์นะคะท่านนี้คือสถาบันไฮเทนนะคะที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือและตอนนี้ก็แบบเข้ามาอยู่ในสถาบัน Unify แล้วเรียบร้อยนั่นหมายความว่าทำงานร่วมกันในการที่จะพัฒนาเด็กๆแต่ละคนเด็กแต่ละคนมีความสามารถแตกต่างกันนะคะเราจะดึงศักยภาพเขาออกมาอย่างไรเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพ่อคุณแม่นะคะส่งลูกมาเรียนกวดวิชานะคะที่สถาบัน
ด้วยใช่ครับ ถูกต้องครับเรา
Unify
Define ครับ
จะได้รู้ว่าสิ่งที่ฝังรากลึกอยู่ข้างในคืออะไรโอ้โหพ่อเป็นวิศวกรนะแม่เป็นพยาบาลยังไงซะลูกก็ต้องไม่วิศวกรก็พยาบาลแหละบังเอิ
จริงหรือเปล่าวะ
ญลูกมีความสามารถด้านดนตรีที่ฝังอยู่อะไรอย่างนี้นี่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นขอว้าวอีกสักรอบหนึ่งเลยก็แล้วกันนะคะ
ใช่ครับ
ช่วยกันว้าวหน่อย <laughs> ทักทายพี่น้อยนิดนึงนะคะขอบคุณมากมาส่งกำลังใจนะคะพี่น้อยก็มีลูกชายตอนนี้ก็เป็นตำรวจกันไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ขอบคุณมากค่ะส่งกำลังใจซึ่งกันและกันอ่ะเน้นย้ำนะคะสมัครเรียนปุ๊บสแกนลายนิ้วมือให้ฟรีเลยจะได้ดึงศักยภาพเด็กได้รู้ศักยภาพเด็กและส่งเสริมได้ถูกต้องและเมื่อสมัคร2คอร์สนะคะลดทันที 2,000 บาทนี่ไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะในยุคโควิดแบบนี้อ่ะ มารายการสมาคมนิยมสุขค่ะนิยามความสุขของสถาบัน Unify คืออะไรไม่เรียนหนูเครียดแน่นอนหนูไม่ไปเรียนแน่นอน
ครับ
<laughs>
เราจะมี สิ่งหนึ่งที่เราจะบอกเสมอนะครับว่าก็คือว่าการเรียนเนี่ยถ้าเด็กเจ็บป่วยหรือว่าเรียนแล้วไม่มีความสุขอะไม่ใช่การเรียนรู้เพราะฉะนั้นเรามี
ค่ะ ค่ะ
concept เลยว่า เรียนแบบมีความสุขและความสำเร็จนะครับมันก็จะมีเราใช้องค์ความรู้พวกนี้เข้ามาสร้างแล้วก็มาจัดการด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ ก็ตั้งแต่สแกนลายนิ้วมือนะครับตั้งแต่การเรียนรู้ผ่านการเล่นจนถึงว่าคอร์สกีฬาของเราด้วยนะครับนั่นก็
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
การ สื่อสารแล้วก็การแบบอาจจะมีเพิ่ม
อือฮึ
เข้าใจบริบทหน้าที่ของตัวเองกับจนถึงว่า
อืม
มีทำสมาธิอะไรเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันด้วยเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
มีเวลาอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ โอ้โฮนี่คือสรุปรวม
ครับ
ช่วงระยะเวลา 20 กว่านาทีอะค่ะมันอาจจะขยายความของสถาบัน Unify ได้ไม่หมดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วติดตามช่องทางการติดต่อที่ไหนยังไงบ้างคะโค้ชคะ
ได้ครับเชิญน้องหนึ่งนะครับฝ่ายการตลาดของเรา
ค่ะ อา
<laughs> เป็นฝ่าย
มาเลยค่
ก็
พัฒนาด้วยครับ
ะ
มีทั้ง www
ค่ะ
udefineacademy.com นะครับ แล้วก็
ค่ะ
YouTube ก็มีช่อง YouTube
ค่ะ
ใช่ครับ
ชื่อว่า Udefy Solution นะครับ ครับ แล้วก็
อะฮะ
IG ก็ Instagram ก็มี Udefy SS นะครับข้างหลังครับผม
ค่ะ
ก็ Facebook ก็
ค่ะ
UdefinedAcademy เลยครับ
โอเคง่ายๆเลยนะคะ
ครับผม
Unify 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 จำไว้ให้แม่นเลยนะคะ
ที่ฝ่าย
Unify Unify มาจาก you นะคะนิยามของคุณก็คือ ผู้ที่กำหนดชีวิตตัวคุณเองนะเพราะฉะนั้นเราจะกำหนดชีวิตของเราในทิศทางไหนนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ UdefinedAcademy ค่ะ เว็บไซต์ค่ะ www.unifyacademy.com นะคะ ช่อง YouTube Unify Solution นะคะ และก็ยังจะมี Instagram นะคะ IG Unify และมี SS ต่อท้าย เข้าไปในจุด TikTok มีไหมคะโค้ชคะ
กำลังครับกำลังรอแป๊บนึง <laughs> กำลังนะครับ
ต้องมี เดี๋ยวนี้ต้องมี
หาพรีเซนเตอร์อยู่ครับ <laughs> ครับ
นะคะจุ้งยังมีเลยค่ะ แต่อย่าเพิ่งเข้าไปดูนะคะคันตัวเองมากเลยอ่ะนี่คือนิยามความสุขนะคะว่าความจริงแล้วการเรียนต้องมีแบบความสุขด้วย สุขผ่านการเรียน สุขเรียนแล้วสุขแล้วมีความสำเร็จเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไร เพราะฉะนั้นในยุคสมัยที่การศึกษาถูกปรับเปลี่ยนนะคะ ทุกๆสิ่งอย่างปรับเปลี่ยน แล้วก็ในศตวรรษที่ 21 ที่มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราจะ เรียนรู้อย่างไรโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาควบรวมด้วย แล้วก็มีความสุขด้วย ต้องมาที่นี่เลยค่ะสถาบัน Unify นะคะโอ้สุดยอดมากปรบมือเองจะไม่ดังขอให้เขาปรบให้
Unify ครับ
<laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะสองสาขานะคะ สาขาแรกในเชียงใหม่แลนด์นะคะ ตรงข้ามกับชี้ชางเลยค่ะ ส่วนสาขาที่2ที่กำลังจะเปิดคือเปิดแล้วเรียบร้อยแหละนะคะ ขอแบบติดม่านนิดนึงนี่นะคะ ตึกสีเหลืองจะมาทางไหนก็ตามแต่ค่ะ ถ้าเลี้ยวเข้าไปที่จะไปโรงเรียนมงฟอร์ตแผนกมัธยมแล้วก็นะคะ ตึกสีเหลืองเห็นเด่นเป็นสง่าชัดเจนจริง ๆ นะคะอ่ะส่งท้ายแล้วล่ะค่ะ สิ่งที่อยากจะฝากกับแฟนรายการแฟนคลับ Love OK Click วันนี้ค่ะ
ครับก็ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมา onsite ที่โรงเรียนกันแล้วนะครับงั้นก็
ค่ะ
การเรียนรู้นะครับก็เกิดขึ้นในตลอดนะเดี๋ยวนี้ก็จะเป็น การเรียนรู้ตลอดชีวิตนะเพราะฉะนั้นสิ่งใหม่ๆเนี้ยก็เกิดขึ้นอยู่เสมองั้นก็อยากให้มาชมแล้วก็มาติดตามว่าเรามีเทคโนโลยีอะไรเรามีเครื่องมือช่วยพัฒนาลูกๆหรือว่าหลานๆของ ผู้ปกครองได้ยังไงหรือว่าท่านผู้ฟังทุกคนนะครับ
ค่ะ
ก็อยากให้มาเยี่ยมชมเรานะครับก็ติดตามเราด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ เจ ว่ายอสวยๆค่ะ
สวัสดีครับ
และแน่นอนค่ะ เราได้บันทึกทุกอย่างไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โค้ชคะจะให้เกียรติกับสมาคมนิยมศุกร์อีกได้ไหมคะ
ครับ อ๋อยินดีมากเลยครับวันนี้ก็
ในแบบ EP ต่อไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเผื่อว่ามีอะไรเพิ่มเติม
ครับ ยินดีครับแล้วก็ตื่นเต้นหน่อยครับวันนี้
ค่ะ
<laughs> ก็จะเป็นเทปแรกครับก็เดี๋ยวมาอีกแล้วก็เดี๋ยวมาแชร์กันเรื่องความสุขอีกอย่างเงี้ยครับนะ
ค่ะ ค่ะ
ความสุขเนี่ยมันเด็กๆอะเป็นสัญลักษณ์ของความสุขรูปหนึ่งครับแบรนด์หรือโลโก้ที่เราใช้ก็ยังจะเป็นรูปเด็กเพราะ
ค่ะ ค่ะ
การ ให้เขาเรียนรู้ตามวัยตามความเหมาะสมของเขาเนี่ยจะทำให้เขาเติบโตอย่างมีภูมิคุ้มกัน
อืม ค่ะ โอ้โห
นะครับผม
คำนี้คมมากว่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เติบโตอย่างมีภูมิคุ้มกันอย่างไรค่ะนะคะ นี่คือความเป็นสถาบันกวดวิชา และความเป็นสถาบันกวดวิชาที่เป็นการเรียนรู้ที่มีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง อย่าลืมนะคะ สถาบัน Unify นะคะ ช่องทางการติดต่อก็ได้บอกเล่า 90 กันไปแล้วเรียบร้อย ใครจดไม่ทันหรืออะไรยังไงสามารถติดตามชมไลฟ์กันย้อนหลังนะคะ หรือว่าหลังไมค์มาหาจุ้งได้เลย เดี๋ยวรับรองจุ้งสายตรงถึงโค้ชเล็กเลยทันทีนะคะ วันนี้รายการสมาคมนิยมศุกร์ขอบพระคุณมากๆว่าอีกครั้งหนึ่งนะคะและคงจะต้องร่ำลาคุณผู้ฟังกันไปแล้วด้วยเช่นกันขอให้มีความสุขกับทุกๆภารกิจนะคะยังคงมีเพลงให้ได้ติดตามรับฟังกันอยู่และศุกร์หน้า
ขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเชิญใหม่ครับ
สมาคมนิยมศุกร์จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรโปรดติดตามกันตอนต่อไปขอบคุณสำหรับการชมไลฟ์ขอบคุณสำหรับการกดแชร์ด้วยนะคะไปแล้วของจริงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพบกันใหม่ครับ
สมาคมนิยมสุข สมาคมนิยมสุข